สวัสดีครับพี่น้องนะครับ <laughs> พามาเบิ่งมาถ่ายงัวนะพี่น้องฝนตกนะครับ หัวแต่ ตกแห้งนะพี่น้อง หัวแต่เบาลงนะครับ ตอนนี้ก็ลิ่นๆนะพี่น้อง อยู่ที่ฝูงงัวของเสี่ยบูนลูกพระโคนะครับ อยู่ที่อำเภอสะโบดนะครับ พี่น้องจังหวัดลพบุรีนะครับ มื้อเช้าก็ถ่ายกันไปแล้วล่ะนะครับ พี่น้อง ฝนตกก็เลยได้หยุดนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะพี่น้อง งัวไล่ทงฝนตก <laughs> อยู่ยังไงนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับป่ะเดี๋ยวบ่าวม็อบพาไปเบิ่งงัวนะครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับ งัวตอนนี้เหลือประมาณสองร้อยกว่าตัวนะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ฝนตกเปียกเบิดนะครับพี่น้อง บ่มีห่มให้หลบหรอกนะครับงัวไล่ทงนะพี่น้อง ฝนตกก็ต้องตากฝนนะครับ แดดออกก็ตากแดดนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุที่เหมาะสมก็ ห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะพี่น้องคันเกินสี่สิบห้ามื้อไปแล้วเขาก็สิเริ่มแข็งนะพี่น้อง เฮ็ดก็สิบ่ค่อยอยากได้ผลนะครับ ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะพี่น้องยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับขาบ่หมอกพออ่อนนะพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ พยาธิผิวหนัง พยาธิตับพยาธิลำไส้นะครับ เห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะพี่น้องใส่ได้นะครับ ขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องค่าส่งห้าสิบบาทเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ยาไล่แมลงนะพี่น้องขวดละสองร้อยบาทนะครับ เงินโอนนะครับเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องรวมส่งนะครับ ขวดละร้อยซีซีนะครับยาซีซีซีผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวได้นะครับ บางๆนะครับแล้วก็ฉีด ตามคอกนะพี่น้อง แมลงนะครับแมงวีแมงวันนะครับ ยุงนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นไข่นะครับ กำจัดได้นะพี่น้อง ไม้เก่างัวนะพี่น้องสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้อง รวมส่งนะครับ มีปลายทางนะครับ สนใจท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกลานะครับ กิโลละห้าบาทนะครับ หญ้าแพงโกลาแห้งอัดก้อนนะครับ แล้วก็มีฟางนะพี่น้องจัดส่งนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ คลิปนี้ให้เบิ่ง งัวนะพี่น้อง เล็มหญ้ากลางสายฝนนะครับ แข็งแรงนะพี่น้อง งัว เลี้ยงไร่ทุ่งเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ เพราะว่า เลี้ยงธรรมชาตินะครับ ตากแดดตากฝนนะพี่น้อง แล้วก็ ดูแลเรื่องวัคซีนอย่างดีนะพี่น้อง วัคซีนลัมปี วัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับ เฮ็ดปีละสองรอบนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ฝนตกนะพี่น้อง หญ้าดีดีนะครับ อยู่แถวอำเภอสาโบดจังหวัดลพบุรีนะพี่น้อง หญ้าอย่างดีเลยนะครับ สังเกตได้ว่างัวอ้วนนะครับ พี่น้อง งัวอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ตะกี้มีสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ ลดปริมาณลงเหลือสองร้อยกว่านะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคนเลี้ยงนะครับ พี่น้อง แล้วก็ หาคนเลี้ยงยากนะครับ ก็เลยต้องลดลงนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับ พี่น้องมันหน่อยลงนะครับ รถล่าก็หลายไล่เลี้ยงก็ยากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ลดปริมาณลงนะครับ พี่น้อง แล้วก็ คัดเอาคุณภาพไว้นะครับ พาไปเบิ่งที่เด็ดนะครับ พี่น้อง บ่าวม็อบ มักหลายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าบ่าวม็อบมักหลายนะครับเนี่ย สีโบดนะครับ พี่น้อง ท้องไก่คลอดแล้วนะครับ นมเริ่มลงแล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ งัวสีนี่ทรงนี่ถือว่าบ่าวม็อบมักนะครับ ถือตาต้องใจเลยนะครับ พี่น้อง เป็นงัวเท้าโบดนะครับ โบดเข้มๆเลยนะครับ ขอบหูดำนะครับ พี่น้องเบิดหูนะครับ เพศดำนะครับ ขอบตาดำดังดำนะครับ แล้วก็สีนะครับ เป็นสีโบดเข้มๆจัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ใส่พ่อโบดผสมพ่อโบดลูกก็สามารถออกมาแดงได้นะพี่น้อง โอกาสจะออกแดงก็มีนะครับคันใส่พ่อแดงนี่ออกแดงแน่นอนนะครับ นี่นะครับเพจนมลงแล้วนะพี่น้อง เพจบวมแล้วนะครับ สีนี้ถือว่าเป็นสี งัวโบดพิมพ์นิยมนะครับ ผู้ใดเห็นก็มักนะครับพี่น้องสีนี้ นี่นะครับพี่น้อง สะออนบรรยากาศนะครับ รุ่นนี้นะพี่น้องรุ่น อีกสองเดือนยานมพร้อมขายนะครับ ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน นะพี่น้อง มีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ มีเด็ดๆนะครับพี่น้องหลายตัวนะครับ ยาวหนาสุโตนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาเบิ่งมาเลือกเอานะครับ สะอ่อนบรรยากาศนะพี่น้อง ซุ่มอยู่ทั้งรถนั่นจัดเตรียมส่งนะพี่น้อง ไปจังหวัดแพร่นะครับสิบโตนะครับ เจ้าเดียวเหมาไปเลยนะพี่น้องสิบโต ถือว่าไปตั้งฝูงเลยนะครับสำหรับพันธุกรรมดีๆนะครับ มาเปียกเลยนะพี่น้องฝนตกห้ำงัวห้ำเบาเมาน้ำนะครับ <coughs> เขาห่มบ่ทันนะครับ นี่นะพี่น้องรุ่นนี้นะครับเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน นะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับเนี่ย หนาลึกนะครับ มีโบสอยู่สองตัวนะครับแล้วก็มี <coughs> เอ้ยมีแดงๆอยู่สองตัวนะพี่น้อง โบสโบสหลายตัวนะครับ ถ้าเท่ายนยนอีกหลายตัวนะพี่น้อง นี่ให้เบิ้ง แดงๆที่เด็ดนะครับพี่น้องโบดโบดนะครับ โอ้ฝนตกนะครับพี่น้อง อากาศดีนะครับมื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับ เล็มหญ้านะพี่น้อง พามาเบิ่งตัวผู้นะครับ เกียรติเห็ดพอพันธุ์มีอยู่สองตัวนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาก่อนได้ก่อนนะครับนี่ ตัวละสามหมื่นนะครับ ตัวละสามหมื่นนะพี่น้องเนี่ย หนายาวนะครับ มีสองตัวนะพี่น้อง ลึงดีโบดเข้มๆนะครับ เห็ดเขาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ท้ายเต็มๆนะครับ ไข่โบดนะครับพี่น้อง ไข่ดำเครื่องใบนะครับตัวนี้ ขอบหูดำนะครับ ขอบตาดำดังดำนะครับ ก้นดำนะครับพี่น้อง ไข่ดำ ปลายลึงดำนะครับ นี่คือลักษณะของงัวโบดเข้มๆนะครับ ไปทับกับงัวไทยบ้านเฮานะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไทยน้อย ไทยกลาง ไทยใหญ่นะครับ ในเรื่องกล้ามเนื้อนะพี่น้อง มาก็สิได้เห็นแม่นะครับพี่น้อง เห็นแม่ เห็นพ่อเขานะครับ แล้วก็เห็นการจ่ายลูกของแม่เขานะครับ เลือกไปเฮ็ด พ่อก็ต้องเบิ่งประวัติกันจักหน่อยนะครับ ประวัติการจ่ายลูกนะครับ เพื่อว่า เพราะว่าสิบ่ได้เสียเวลานะพี่น้อง โอ้ สะออนนะพูดนะ สองร้อยกว่าตัวนะพี่น้อง เลี้ยงกันประมาณสี่คนนะครับ นี่นะพี่น้อง รุ่นเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ หนาๆนะครับ <coughs> โอ้ย ตัวนี้หางขาดนะครับพี่น้อง หนาลึกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมพอคุ้มฝูงนะครับ เลือดลอยนะครับพี่น้อง เบิ่งรุ่นลูกไปแล้ว เบิ่งพอคุ้มฝูงนะครับ ว่าจะรอปานใดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ รุ่นที่จะจับยานมนะพี่น้อง หนาลึกนะครับ ตัวนี้โบโบดนะครับ พอคุ้มฝูงครับ ย่างไปได้แล้วนะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีห้านะพี่น้องอาบน้ำแต่งตัวเดินทางมาสองร้อยเอ้ยร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับ พี่น้องขาเดียวนะครับแล่งกลับไปอีกนะพี่น้อง กลับไปอีกกับระยะทางอะซ้ำเก่านะครับ ไปกลับสามร้อยกว่าโลนะพี่น้อง ค่าน้ำมันก็ โอ้ สามร้อยโลก็สิบ่เป็นพันอยู่บ่นะครับพี่น้องน้ำมันก็แพงนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่ารถ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับพี่น้องเกียร์ออโต้นะครับ อีซูดีแม็กนะครับพี่น้อง เครื่องคอมมันเร็วตัวแรกนะครับก็จะกินน้ำมันแด พอคุ้มฝูงเห็นตัวหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวม็อบพาไปเบิ่ง เป็นงัวนุ่มนะพี่น้องกำลังทับดี นี่นะพี่น้องพอคุ้มฝูง มีตัวเดียวใช่ไหมพี่พ่อตอนนี้
ที่อยู่ในฝูงเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับที่เหลืออยู่ที่คอก
นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้มีตัวเดียวนะครับที่เหลืออยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนะพี่น้อง เอาไว้บ้านนะครับ เปลี่ยนกันนะครับพี่น้อง เปลี่ยนกันทับนะครับ เป็นงัวนุ่มนะพี่น้อง โอ้โบทนะครับกระดูกแข้งขาดี ไข่ดำนะครับ หน่วยการถือว่าดีเลยนะครับพี่น้อง ก็ฝูงนะพี่น้องบอกว่าฝูงน้อยฝูงใหญ่กะ การมีพอคุ้มฝูงนี่ดีนะครับ ได้ลูกปีละโตนะครับผมแล้วก็บ่ปวดหัวเรื่องการจับสัตว์นะครับการ ทับในโอกาสติดก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับพี่น้อง คันผสมเทียมก็จะ ค่าใช้จ่ายหลายนะพี่น้องแล้วก็ การ จับสัตว์ก็ยากนะครับพี่น้อง ต้องมานั่งจับสัตว์นับเวลานะครับจับสัตว์แม่นบ่แม่นแล้วก็ หมอแม่นบ่แม่นน้ำเชื้อดีบ่ดีนะครับการเก็บน้ำเชื้อดีบ่ดีอีกนะครับ โอกาสติดก็น้อยนะครับพี่น้องที่ได้ลูกปีละโตก็ถือว่าน้อยนะครับ สำหรับการผสมเทียม การผสมโตนะพี่น้องก็ดีนะครับเป็นสัตว์เองเขาปล่อยเลยเดี๋ยวเขาจัดการกันเองนะครับ งัวแม่เขาก็บ่เสียนะครับ ส่วนผสมเทียมเนี่ย ผสมเทียมดุนะครับล่วงดุ ก็เสียนะพี่น้องหมดลูกเสียเด้นะครับหมอ บางคนก็บ่คือกันนะครับเฮ็ดดีบ่ดีนะครับบางเที่ยดิ้น ปืนที่ฉีด ฉีดน้ำเชื้อเนี่ยไปแทง มดลูกนะครับพี่น้องอักเสบได้เป็นแผลได้นะครับ ก็จะมีปัญหานะพี่น้องตามมาหลายอย่างนะครับ นั่นก็คือข้อแตกต่างนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ